Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies.
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาลงแรงค์นะครับ ไปเริ่มกันเลย มาดูนะครับว่าเราจะเจอทีมเก่งแค่ไหน นี่เป็นคลิปแรกของผมในการพากย์นะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม เจอแรง1338นะครับ ผมจัดชุดใหญ่เลยทีมผม บาสเตนนำทับ โอ้โหเจอไอคอนทั้งทีม น่าจะตึงอยู่นะ เปลี่ยนชุดก่อนครับ ชุดนี้แหละ กำลังแจ่มเลย แรดฟอร์ด ฟอร์รัน เบิร์กแคมป์มีแต่ตัวตึงๆ จะไหวไหมครับ ไปดูกันเลย น่าจะตึงมากนะครับ เกมนี้ดูแล้ว น่าจะแข็งมากเลย โหลดก่อนนะครับ รอ ช้าจังเลย มาแล้วครับผม อาร์เซนอลพบทีมอะไรก็ไม่รู้นะครับ กรรมการเป่านกหวีดฟอรันเวียร่าส่งมาฟอรัน ให้แรดฟอร์ด ติดกูตัวนะครับ กูตัววิ่งมาเอาไว้ทัน ควางมาที่อเล็กส่งมาเปติด ยังติดแบ็คแฮมโยนมาลูกนี้ ฟอรันติดแคมเบลกูลิตส่งมา ติดไลน์กิก เฟลิกส่งมาฟอรันแรดฟอร์ดยังติด กูลิตไม่ทันอีก เฟลิกส่งมาแรดฟอร์ดขึ้นมาฟอรันล้ำหน้าก่อนนะครับ โชคดีที่ล้ำหน้าช่วยไว้ทัน กูตัวโยนลูกนี้ บาสเตนไม่ถึงแรดฟอร์ดส่งมาฟอรัน ฟอรันหลอก ลากมาให้แบ็คแฮมแบ็คแฮมคนน้อย เฟลิกโยนมาแรดฟอร์ดเรียบร้อยครับลูกนี้ เป็นประตูนำของทีมอะไรก็ไม่รู้นะครับ โดนไป ตัวนำก่อนเลย แคมเบลเวียล่า ส่งให้อาชาวิน ไม่ทันเฟลิกตัดบอลได้คืนให้แรดฟอร์ด คืนให้เฟลิก แรดฟอร์ดยิงลูกนี้ติดเซฟของกูตัวอีกนะครับ ออกหลังไป เป็นลูกเตะมุมนะครับ โรเบโต คาร์ลอส เปิดมาลูกนี้ ติดบล็อกไว้ก่อนนะครับ บาสเตนไล่มา สกัดไว้ได้ ส่งให้บาสเตน วันบาสเตน วานบิสกาพูดผิดนะครับ บิสกาลากมา ส่งให้แรดฟอร์ด คืนให้วี บาสเตนพูดผิดอีกแล้วครับ เขี่ยวมาได้แรดฟอร์ด ลากมา โยนลูกนี้ติดอเล็กคืนมาหลัง
Llegados a este punto, es que no se puede hacer otra cosa.
แคม เบล โยนยาวมา กูลิต
Espacios y no dejar al rival ni
แทงมา ไม่ทันนะครับ แบ็คแฮม ส่งให้เวล่า เวล่าขึ้นมา เวล่าไลน์ กิก
El trabajo y la disciplina son los que hacen de él un jugador muy completo y yo creo que cada vez veremos más jugadores así.
ฟิลิก ฟอร์รัน คืนให้แรดฟอร์ด ยิงลูกนี้ติดเสานะครับ สกัดออกมาได้ฟิลิก คืนให้โรเบโต คาร์ลอส คาร์ลอสคืนให้เวล่า ติดบล็อกอีก เปติดไล่มา ไม่ได้ครับ แบ็คแฮมหลอกมาหนึ่งที ติด แรดฟอร์ดวิ่ง แทงให้บาสเตน ให้อาชาวินนะครับลูกนี้ เป็นไง ได้ไหม ยิง โอ้ย ข้ามคานครับ เกือบได้แล้ว
Está siempre en peligro de verse superada por un pase de este tipo.
ข้ามคานก่อน ยิงแรงกันไป
Sirva para concentrarse más.
ปีเตอร์เช็ค เปิดมาให้โรเบโต คาร์ลอส ส่งให้ไรอันกิก ฟิลิกหลอกมาได้ ลากมา คืนให้แบ็คแฮม อาเล็กไม่ทัน กูลิตไล่มา กูลิตตัดบอลได้นะครับ โยนมาให้ อาเล็ก อาเล็กให้บาสเตน บาสเตนคืนเวล่า เวล่าให้อาชาวิน อาชาวินส่งมากลาง บาสเตน เวล่า แทงมาลูกนี้ เป็นไง บาสเตนยังได้อยู่ ยิง โอ้ยิงเบาเกินไปครับ ออกหลังไป เป็นลูกเตะมุมของอาร์เซนอลครับผม
Ahí, pero se equivocaba.
อาร์เซนอลเปติดเปิดมาลูกนี้ โคกไม่ได้ครับ บอลบิสกายังได้อยู่ยิงติด คาร์ลอส โยนมาลูกนี้ หมดเวลาครึ่งแรกครับ ตัวนำก่อนหนึ่งลูก เจ้าขึ้นได้ไหมครึ่งหลัง เปลี่ยนตัวก่อน เอา ไป เนม่าลง เนม่า อูบามยาง สองตัวนี้น่าจะพลิกเกมได้อยู่นะ
Parecen algo negados de cara al gol, pero están jugando bien, ¿eh?
ไป ต่อกันเลยครับ
Tampoco han tenido mucha suerte y por eso van por detrás en el marcador.
รอเขาเปลี่ยนตัวก่อน
Estoy seguro de que aún podrán remontar.
เริ่มเวลาครึ่งสองครับผม เป็นฝั่งของอาร์เซนอลเคลียร์โอบาเมยังส่งให้เปติด เวล่า จะส่งติดบล็อกแรดฟอร์ด มองเพื่อนเฟลิกโยนมาลูกนี้ เปติดยังสกัดได้อยู่บาสก้าโยนมา อาชวินเนม่า แทงลูกนี้ติดมาเดนี่คืนมาหลังให้ปีเตอร์เช็คลองหนึ่งทีส่งให้คาร์ลอส ส่งให้ไลออนกิก เวล่าเฟลิกส่งให้แบ็คแฮม ลองหนึ่งที ลากมาฟอรันหลอก ส่งติดมันเดนี่ กูดิด เวล่าส่งให้อูบาเมยังโดนเวล่าตัดบอลได้นะครับ
Tiempo y hiciera lo que le da la gana con la pelota.
อูบาเมยังคืนให้กูลิด อูบากูลิด อูบาลูกนี้ โดนแลนกิกตัดบอลได้เฟลิก ส่งให้แบ็คแฮมฟอรัน หันซ้ายมาเฟลิกหลอกมาหนึ่งที่ ติดอเล็กเหมือนเดิมนะครับ สกัดออกมาได้ เวลาคืนมาหลัง มาเดนี่ เฟลิกคืนให้ ติดแคมเบล กูลิดส่งมาอาชาวินส่งให้อูบาเมยังอูบายังล็อกกับหลังติดแลนกิก ส่งให้คาร์ลอสให้แลนกิกคืน มองดูเพื่อนแล้วส่งมาครับ แบ็คแฮม ฟอรัน เฟลิก ติดกูลิดส่งให้เนม่าแทงมาลูกนี้ หลุดอูบาเมยังเป็นไง ข้ามคานครับลูกนี้อูบาเมยัง ยิงแรงไปหน่อย
Ahora se estará lamentando por haber desperdiciado una ocasión tan clara. Es difícil
ปีเตอร์เช็คได้เปิดครับ เปิดยาวลูกนี้ ติดเปติดอูบาขึ้นมาเนม่าอูบา ติดบล็อกอีกเนม่ายังได้อยู่อาชาวินล้ำหน้าครับ ล้ำหน้าช่วยไว้ทัน
tienen que seguir así. Eso es.
ปีเตอร์เช็คเปิดมาลูกนี้ติดโรเลนเต้ อูบามายังคืนมาเนม่า อูบา อาชาวิน ไว้ปีเตอร์เช็คเอาสกัดมือโกได้เรียบร้อยครับ อาชาวินไปแย่งจากมือโกมาได้เป็นประตูเลยครับลูกนี้ น่าจะพลาดอยู่ ตามตีเสมอเป็น 1-1 ครับ
Todos los jugadores han hecho un gran trabajo con esa transición rápida
เวียร่าฟอรัน
y ataque, ¿eh? Contragolpe
เฟลิกติดเปติด เนม่าให้อูบาเมยังมาเดนี่ยังได้อยู่
Bueno, esto les ha devuelto la moral
มองดูเพื่อนแล้วให้แบ็คแฮม
Una cosa, ¿eh? Quizá aprovechen
เฟลิก
y vayan a por la victoria al final.
พลิกส่งให้ฟอรัน ติด เนม่า อ้าวโอบาเมยัง ลูกนี้เป็นไงครับ
Gran jugada, pero apenas hay tiempo ya, una pena.
เดียวๆกันเลย ส่งมาลูกนี้อาชาวินเรียบร้อยครับ โอ้โห เป็นประตู อาชาวินทำเกมให้อาร์เซนอลนำขึ้นเป็น2-1นะครับ
Pero ¿cuántas veces habremos repetido esto ya, eh?
เพื่อนวิ่งมา ก่อนกัน
Es imposible parar un crack como este, simplemente saca su magia. Esta sí que era una jugada marca de la casa, su especialidad.
โอ้โห
En cuanto han mejorado la posesión, han tenido la rapidez y la decisión que hace falta para cuando una jugada de control.
ตามตีเสมอจน แซงมาได้ 2-1 ครับฟอร์ลัน ส่งให้เวียร่า เขาจะตามตีเสมอได้ไหมฟอร์ลัน ติดวันบิสกา เวียร่าคืนมาหลัง วันบิสกาแคมเบล เปติดส่งมาเนม่าลูกนี้เป็นไง ยังได้อยู่มันเดนี่ส่งมาเวียร่าพ
Vaya, espero que esto les espabile un poquito, porque más vale que se apliquen el cuento, porque si no es que volverán a sufrir de la misma forma seguro.
ลิกมาหนึ่งที ไลอัน คิก มาเด นี่ บิสซาก้าหมดเวลาแล้วนะครับ อาร์เซนอลชนะไป2-1
Acaba de pitar. Fueron mucho más listos que el rival.
เป็นการพากย์ครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณครับ